สวัสดีครับ ผมนายรชตะชุ่มจิต อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาอิเล็กทรอนิกส์และระบบคอมพิวเตอร์ครับรหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับอัคคีภัยในอาคารครับ อย่างวันนี้ครับ อาคารที่ผมจะมาทดสอบสถานการณ์ครับ ก็คืออาคารเพชรตึกตึกอาคารเพชรรัตน์ครับ ที่เป็นสนามกีฬาครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้น ชั้นที่สามครับ ไม่รวมที่จอดรถ สถานการณ์ครับก็คือ ห้องชมรมหมากกระดานครับ เกิดไฟลุกไหม้ ได้แก่ ไปนะที่ใช้เสียงไว้นะได้แก่ ไฟลัดวงจรในห้องครับ ก็คือป๊อปปั๊บครับเกิดลัดวงจร แล้วประกายไฟออกมาครับ จนทำให้ผ้าม่านลุกลามและลุกลามไปและลุกลามไปยังที่อื่นครับ การขั้นแรกครับ การก่อนที่เราจะหนีออกจากตัวอาคารนะครับ เราต้องออกไปจากประตูที่ ประตูที่เขาเรียกว่าแบบประตูที่ไม่ใช่ตรงที่มีจุดไฟไหม้ครับ เราว่าจะออกจะออกทางประตู เนื่องจากว่าห้องชมรมหมากกระดานครับสองประตูนี้ใช้ไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องวิ่งเข้ามาตึกนี้ครับ ในกรณีที่ไฟลามครับ มันอาจจะลามทั่วครับ เพราะว่าที่นี่ชมรมหมากกระดานครับ มีตัวเป็นฉนวนเป็นเขาเรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงไฟครับ เป็นเชื้อเพลิงไฟทำให้ไฟลามได้ครับอ่าทีเนี้ยในการที่เราต้องเราต้องรีบวิ่งมาให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อออกมาครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเราครับ มันเป็นอุปกรณ์ปล่อยเกมทั้งหมดเลย ซึ่งมันทำให้ลามมายันนี่ได้ หลังจากที่เราออกมาแล้วครับ ถ้าฝั่งนู้นไฟไหม้ครับ เราจะมาอีกฝั่งแทน ซึ่งที่นี่จะมีทั้งหมด สี่ที่ครับ ที่สามารถเป็นทางออกหนีไฟได้ ได้แก่บริเวณห้องน้ำชายด้านนู้นครับ บริเวณห้องน้ำหญิงด้านนู้นครับ และบริเวณห้องน้ำชายด้านนี้ครับ ส่วนบริเวณที่ไฟไหม้ที่ผมจำลองสถานการณ์ ได้แก่บริเวณสุขาหญิงตรงนี้ครับ ในกรณีนี้เราจะไปหนีที่ห้องน้ำชายครับ ขั้นแรกครับเมื่อไฟไหม้ กดเราควรกดไฟอะลามครับ เพื่อแจ้งสัญญาณทั่วอาคารครับว่าไฟกำลังไหม้ สองครับไฟฉุกเฉิน จะเปิดครับถ้าไฟมันไหม้ลามมากขึ้นครับ อ่า ตอนนี้ครับในการที่ผมลงมาครับผมขออนุญาตใช้เป็นทางหนีไฟ สุขาหญิงครับเนื่องจากว่าตอนนี้มีลักษณะที่มืดแล้วทางนั้นเลยไม่ไม่ไม่สะดวกครับ เมื่อเราลงมานะครับเราต้องรีบวิ่งให้เร็วที่สุดครับแต่ในกรณีนี้ผมขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องอัคคีภัยครับ คือไฟฟ้าลัดวงจรนะครับมันเกิดจากการที่ไฟ ไฟครับมันเกิดไฟประกายทำให้ ทำให้เกิดไฟลามได้ครับสาเหตุที่ส่วนใหญ่ครับมันมาจาก อาอาจจะเป็นที่สายไฟเก่าแล้วสายไฟไม่ได้มาตรฐานหรือสาเหตุอื่นๆครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดอัคคีภัยมันมีหลายอย่างครับนอกจากไฟฟ้า แต่เนื่องจากว่าสิ่งที่ผม บอกไว้บอก บันทึกสาเหตุการไว้ก็คือ เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ ตอนนี้ครับผมลงมาแล้วครับ เมื่อเราลงมาแล้วเราควรไปที่จุดรวมพล แล้วก็ หาที่จุดรวมพลครับแค่นี้เลย เมื่อเราถึงจุดรวมพลแล้วนะครับเราก็รออยู่ตรงนั้นครับรอให้ เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนั้นให้เกิดให้ให้อาจจะแบบมี นักดับเพลิงหรืออะไรต่างๆเข้ามา รับผิดชอบต่อในส่วนนี้ครับ อ่าโดยรวมนะครับความปลอดภัยในอาคารนะครับมัน พูดถึงมันก็จะมีเรื่องไฟนะครับที่รู้สึกว่ามันโละไม่หมดนะครับเขาใช้เป็นไฟทางเดียวแล้ว แต่ ชั้นบนที่ผมอยู่นะครับ มันเรียบร้อยดีมากครับ จะมีไม่เรียบร้อยตรงที่เป็นแบบหลอดไฟอะครับที่ทำให้แสงสว่างมีมีทำให้อาคารมีความสว่างครับ งั้น ผมจะขอขึ้นไปข้างบนก่อนครับเพื่อ เล่าต่างๆ เนื่องจากที่นี่ครับไม่มี ถังดับเพลิงครับซึ่งผมตั้งแต่ใช้มาสามตั้งแต่ผมมาที่นี่ประมาณสามเดือนผมยังไม่เห็นถังดับเพลิงเลยครับ อาจจะมันอาจจะทำให้เรา เกิดความแบบมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นครับเนื่องจากว่าเรา อาจจะใช้ถังดับเพลิงอ่ะ ในการดับไฟไม่ทัน ขอขออนุญาตนะครับ อ่า ผมคิดว่าการที่เราจะหยุดอัคคีภัยได้ง่ายที่สุดคือมันควรมีถังดับเพลิงทุกชั้นนะครับ แต่ในที่นี้ก็ตั้งแต่ผมใช้มามันยังไม่เคยเกิดเหตุไฟไหม้เลยครับ หรือผมไม่รู้ แต่มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ ผมขอให้ทุกคนระวังไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปท้ายครับจะแปะแผนผังในห้องตึกเพชรรัตน์ไว้นะครับ ว่ามีโครงสร้างอย่างไรขอบคุณมากครับ